สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย Tencent ก็ได้ออกมาประกาศ on air ซีรีส์เรื่องลิ้นจี่แห่งฉางอันในวันนี้บนแพลตฟอร์ม Tencent แล้วก็ช่อง CCTV 8 โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะได้พระเอกสายฝีมืออย่างเหลยเจียอิน มาประชันบทบาทกับพระเอกมาดเข้มเยว่อวิ่นเผิง แฟนๆซีรีส์จีนที่สนใจก็คงต้องมุดกำแพงเมืองจีนเข้าไปดูก่อน เพราะว่าในไทยก็ยังไม่มีค่ายไหนประกาศซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาฉาย ซึ่งถ้ามีข่าวสารหรือความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมก็จะมารายงานในโอกาสต่อไป ซีรีส์ลิ้นจี่แห่งฉางอัน หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า The Litchi Road ก็ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องฉางอันเต๋อลี่จีของนักเขียนหม่าป๋อหยง ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีนโบราณผจญภัยนำแสดงโดยเหลยเจียอิน รับบทเป็นหลี่ซานเต๋อรองหัวหน้าผู้ตรวจการเมืองฉางอัน ที่โชคร้ายกลายมาเป็นทูตลิ้นจี่ ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณเฉาตุ้นนะ ซึ่งตัวคุณเฉาตุ้นเนี่ยเขาก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น ให้รักของฉันโอบกอดใจเธอในปี 2014 ลิขิตสวรรค์ผ่าบัลลังก์มังกรในปี 2017 และก็ล่าสุดก็คือฉางอัน 12 ชั่วยามในปี 2019 ซีรีส์ลิ้นจี่แห่งฉางอันก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 35 ตอนจบ และก็เริ่ม on air เป็นตอนแรกแล้วในวันนี้บนแพลตฟอร์ม Tencent และก็ช่อง CCTV 8 ของจีน สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ลิ้นจี่แห่งฉางอัน ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวในยุคราชวงศ์ถัง หลี่ซันเต๋อก็รับบทโดยเหลยเจียอิน ก็เป็นข้าราชการตัวเล็กๆ เขาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ตรวจการในเมืองฉางอัน แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับถูกเพื่อนสนิทหลอกลวง จนตกกระไดพลอยโจรต้องมารับตำแหน่งเป็นทูตลิ้นจี่ ซึ่งภารกิจหลักก็คือเดินทางไปขนส่งลิ้นจี่จากเมืองหลิ่งหนานที่ไกลออกไปถึง 5,000 ลี้ หรือก็ราวๆประมาณ 2,500 กิโลเมตร และก็กลับมายังเมืองฉางอัน เพื่อถวายแด่พระสนมคนโปรดของฮ่องเต้ในงานวันเกิด มีคำกล่าวที่กล่าวไว้ว่า ลิ้นจี่สดวันเดียวเปลี่ยนสี 2 วันเปลี่ยนกลิ่น 3 วันเปลี่ยนรสชาติ หลี่ซันเต๋อต้องขนส่งลิ้นจี่สดก่อน 3 วันโดยคุณภาพไม่เปลี่ยน ภารกิจนี้แทบจะไม่มีทางเป็นไปได้ และถ้าหากเขาทำไม่สำเร็จแน่นอนว่าย่อมมีโทษถึงตาย หลี่ซันเต๋อแม้ไม่เสียดายชีวิต แต่เขาไม่อาจหักใจให้ลูกสาวสุดที่รักอย่างหลี่ชิ่วเอ๋อต้องประสบภัยไปด้วย เขาจึงจำยอมรับภารกิจมรณะนี้ ในขณะเดียวกันภายในราชสำนักก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของเหล่าขุนนางแตกแยกกันเป็นขุนนางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเจิ้งผิงอันรับบทโดยเยว่อวิ่นเผิงก็ได้รับมอบหมายภารกิจในการเปิดโปงการทุจริตของขุนนางฝั่งขวาเขาก็เดินทางมาที่เมืองหลิงหนานก่อนที่หลี่ซันเต๋อจะมาและการมาของคณะทูตลิ้นจีเหมือนยังมีเรื่องราวบางอย่างแอบแฝงมาด้วยทำให้ถูกเย่ผิงอันจับตามองอย่างใกล้ชิดหลี่ซันเต๋อทางหนึ่งนอกจากจะทำภารกิจเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ก็ยังเข้าไปเกี่ยวพันกับความวุ่นวายทางการเมืองในราชสำนักระหว่างการเดินทางเขาก็ได้พบกับผู้คนที่มาเกี่ยวข้องกับภารกิจไม่ว่าจะเป็นอาเหมยถาประธานสมาคมพ่อค้าต่างชาติหวินชิงเจ้าของโรงน้ำชาซูเหลียงพ่อค้าต่างชาติอาถงสาวชาวดงที่เข้ามาคอยช่วยเหลือเขาหรือแม้กระทั่งคนที่คอยขัดขวางอย่างเหอโย่กวงขุนนางที่ปกครองหลิงหนาน เจ้าชินหมินเสนาผู้ถือบัญชีและยิ่งนานเท่าไหร่ภารกิจของหลี่ซันเต๋อและก็ภารกิจของเย่ผิงอันเนี่ยกลับดูมีส่วนเกี่ยวข้องกันมากขึ้นทั้งสองจะสามารถบรรลุภารกิจได้หรือไม่หลี่ซันเต๋อจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไรก็ต้องไปติดตามกันต่อในซีรีส์ลิ้นจี่แห่งฉางอัน on air แล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม Tencent และช่อง CCTV 8 โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ลิ้นจี่แห่งฉางอัน The หรือ The Litchi Road และก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ